จ่ายเกินแล้วจะได้คืนไหมครับ
จ่ายภาษีเกิน อย่าไปขอคืน secret เฉพาะวงในเท่านั้น ตามหลักสรรพากรการขอคืนภาษีถ้าตรวจสอบแล้วเรามีการจ่ายภาษีเกินไป สามารถขอคืนได้ หลักปฏิบัติ อย่าหาทำหลักกฎหมายบอกว่าคืนได้ มาเขียนคำร้องได้เลยว่าขอคืนภาษีเนื่องจากจ่ายเกิน หลักปฏิบัติประสบการณ์ครูริชชี่เลย 20 กว่าปีในวงการภาษี อย่าหาทำค่ะ อย่าขอคืน อย่าไปยุ่งกับเขา อะไรที่เราจ่ายสรรพากรไปแล้วสรรพากรเอาเข้ากรมบัญชีกลาง เอาเข้าไปบริหารประเทศเรียบร้อยแล้ว อะไรที่เขาจะจ่ายออก เมื่อใดที่เขาจะต้องงัดเงินมาคืนภาษีสรรพากร เมื่อนั้นระบบการตรวจสอบจะขอนู่นขอนี่เยอะแยะมากมายแล้วเราจะโดนประเมินภาษีย้อนหลังจากสิ่งที่เราต้องการจะขอคืนโดยมิรู้ตัวลูก อย่าหาทำให้เขาไปเลย ถ้าเรามีชนักติดหลังลูกการรื้อตรวจสอบจะเยอะมาก จะได้ไม่คุ้มเสีย